บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ วอลเลย์บอลไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ความมุ่งมั่นของคนไทยและนักกีฬาไทย สมาคมวอลเลย์บอลไทยมีโครงการพัฒนาศักยภาพในตัวนักกีฬาในระดับเยาวชนจนถึงในระดับทีมชาติ และส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลาย ๆ ฝ่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เห็นความสำคัญของกีฬาวอลเลย์บอล
ไทยเบฟนี่สนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอลมากว่า 20 ปีแล้วฮะคือตอนนี้เราก็สนับสนุนทุกระดับนะครับ ตั้งแต่วอลเลย์บอลชายหาด แล้วก็วอลเลย์บอลในร่มด้วย เราต้องการสร้างให้เด็กไทยเนี่ยมีทักษะของการเล่นวอลเลย์บอลมากขึ้น
ตอนนี้ก็คือเราฝึกซ้อมทางด้านความเร็วทางด้านเทคนิคนะครับ ฝึกซ้อมทางด้าน ความทนทาน คิดว่าพร้อมที่ไปเล่นในระดับโลกได้นะครับ
อยากจะให้กีฬาวอลเลย์บอลสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และก็เป้าหมายของทีมก็คืออยากจะไปเล่นโอลิมปิก อยากจะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลให้ขึ้นไปสู่ระดับโลกค่ะ
การสนับสนุนให้กีฬาไทยก้าวไกลนั้น ไม่ใช่เพียงหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือการที่คนไทยเห็นความสำคัญของกีฬาที่จะช่วยพัฒนาคนและพัฒนาชาติได้อย่างแท้จริง
เราเล็งเห็นเลยว่าถ้าเรามีการสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเนี่ยเราจะได้ผลเล็งเลิศขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราคิดว่าสนับสนุนทีมต่อไปเพื่อประโยชน์ของเด็กนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นชื่อเสียงของสังคมไทยของประเทศไทยด้วย
ไทยเบฟขอบันทึก วอลเลย์บอลไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ความมุ่งมั่นของคนไทยและนักกีฬาไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ สู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน